E T O นะครับ ขอบนะครับ reference F R F E R E N C E นะครับ reference R E V O transpiration นะครับ อี ที โอ นะครับ การประเมิน อี ที โอ จากถาดวัดการระเหยนะครับ นั้นค่า อี ที โอ นะครับ อี ที โอ จะเป็นฟังก์ชันของนะครับ ก็คือ pan pan ก็คือตัวถาด pan factor นะครับ กับตัวอะไรครับ evaporation evapo evaporation นะครับโอเคนะครับ เขียนเป็นสมการความสัมพันธ์นะครับ E T O จะเท่ากับ เค พี คูณกับ อี พี นะครับ อี พี เรารู้แล้วว่าเป็นการระเหยจากผิวน้ำขึ้นไปนะครับ เค พี นะก็คือสัมประสิทธิ์ของถาดวัดการระเหยนะครับ ทีนี้ตัวนี้ประเมินพืชอ้างอิงนะครับ พืชอ้างอิงคืออะไร พืชอ้างอิงก็คือหญ้านะครับ หญ้า grass นะครับ grass ตัวใช้เป็นพืชอ้างอิงนะครับนะครับทำไมต้องใช้หญ้าเป็นพืชอ้างอิงนะลองไปค้นคว้าดูนะครับ เนื่องจากจริงก็คือเนื่องจากเป็นพืชที่มีการเจริญเติบโตแบบสม่ำเสมอนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัว reference ในการประมาณค่า อี ที โอ นะครับ ทีนี้ process เป็นยังไงนะครับ ปกติเราก็จะมีอะไรครับการอย่างเช่นแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้านะครับเราก็ต้องนะครับปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้านะครับ แล้วก็พยายามตัดแล้วก็เลี้ยงการเจริญเติบโตให้มันอยู่ในอยู่ในช่วงของความสูงประมาณแปดถึงแปดถึงสิบห้าเซนติเมตรนะครับนะครับ มันก็จะเจริญเติบโตอยู่ช่วงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับ ตั้งวัดไอ้ตั้งถาดวัดการระเหยก็คือตัวคลาสตัว pan นะครับ ตัวตัวนี้ก็คือเป็น class A pan นะครับ เป็นถาดวัดการระเหยนะครับ มี standard อยู่นะครับ ทีนี้ปัจจัยที่ทำอันนี้เป็นเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำ น้ำที่อยู่ในถาดนะเราตั้งถาดวัดการระเหยอยู่ข้างๆนะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการระเหยมีอะไรที่เรารู้กันก็คือตัว climate นะครับ climate factor นะครับ มีอะไรบ้าง มี temperature มี sunshine มีความเร็วลม มีความชื้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีผลต่อถาดวัดการระเหยนะครับ ถูกไหมครับทำให้ทำให้น้ำนะครับที่อยู่ในถาดวัดการระเหยเนี่ยระเหยนะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอ ก็คือค่า E นะครับ ค่า E นะครับ ค่า E เนี่ยระเหยขึ้นไป ค่า E นะครับ เราก็จะทำการตรวจวัดค่า E นะครับที่มันระเหยแต่ละช่วงเวลานะครับ ค่า E นะครับ ที่ระเหยจากถาดก็จะมาทำการประมาณค่าการระเหยจากตัว reference crop ก็คือตัวตัวตัวหญ้านะครับ ตัวนี้ก็จะมา ประเมินนะครับ โดย ถาดวัดการระเหยก็จะมีค่าสัมประสิทธิ์ ระบุไว้นะว่าถาดเนี้ยใช้สัมประสิทธิ์เท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ค่า อันนี้อันนี้เรารู้แล้วจากถาดนะครับถูกไหมครับ ค่า อี พี ก็คือวัดค่าการระเหยจากถาดนะครับ เอาสองค่านี้คูณกันเราก็จะได้ค่า อี ที โอ นั้นค่า อี ที โอ ที่ได้ก็คือค่า อี ที โอ ที่อะไรครับ จาก แปลงหญ้า ขึ้นไปเรียกว่าเป็นค่า อี ที โอ นะครับ ก็คือค่าอะไรครับ ค่า crop reference evapotranspiration นะครับ ก็คือค่าค่าการคายระเหยนะครับของพืชอ้างอิง นะครับ นี่คือเป็นวิธีการประมาณค่า อี ที โอ โดยใช้ถาดวัดการระเหย นะครับ